แม่ลืมไมค์ ไมค์อยู่ห้อง ไมค์ให้หน่อยอยู่ห้อง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ โอ้ยมาอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> มาแบบเงียบๆนะครับพี่น้อง เป็นยังไงกันเนาะครับกินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่ครับ สวัสดีครับ ทดสอบกล้องเนาะครับเนาะนี่เนาะ โอ้ อ่าสวัสดีครับ ขึ้นแค่นั้นได้ไหม สวัสดีครับ น้องปองไปเอ้ย ได้อย่างกินแรงเนาะครับเนาะ พี่น้อง ดีก็สบายกันอยู่บ่เนาะครับเนาะ อืม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ นี่เดี๋ยวเจ้ามา สวัสดีเพื่อนๆหลายๆคน ไปได้แล้วครับพอเดี๋ยวได้ยังกินแรงนะครับเนาะ สอนาโน Channel ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ เป็นอย่างไรกันเนาะครับ ทำมาแรงมาแล้ว ได้ยังกิน จะเป็นเงียบๆเลย วันนี้ไปทอดกฐินมานะครับเนาะ ไปเอาบุญมาฝากไปทำบุญทอดกฐิน อ่าอยู่วัด มาบยางพรวัดมาบยางพรอยู่ระยอง รถติดเป็นกิโลสองกิโลคนน่าจะร่วมหมื่นหมื่นหมื่นกว่าคน คนเยอะอีหลีครับคนหลายอีหลี ไปเอาบุญกันนะครับเนาะเพิ่นทอดกฐินมื้อนี้เพิ่นถวายกฐิน ช่วงประมาณบ่ายนี่ละมั้ง เสร็จ คนหลายครับ คนเยอะ อ่าทักทายกันได้นะครับเด้อ มีหยังกะ อ่า ช่วยเล่าช่วยจ้าจะกินโจยได้นะครับเนาะอ่ะ ผมน่าเห็ดกินแรงเรียบร้อยวังหนึ่งนะครับเห็ดกับเขาไว้ นะครับเนาะ ทำกับข้าว มาเด้อเข้ามาคุยกันครับ เป็นที่เงียบๆแล้วครับเนาะ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับเนาะ แม่พอเนาะ แม่ พอเนาะ อ่าทดสอบทดสอบอันนี้เนาะโอเคระบบได้ ได้การได้การครับ เดี๋ยวค่อยมา คุยกันใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เด้อ อ๋อ